เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผม TOURU SEN นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Aura Kingdom นะครับ ซึ่งชื่อนี้นะ มันเป็นชื่อที่อยู่บนแพลตฟอร์ม Steam นะครับ ถ้าอีกชื่อหนึ่งที่เพื่อนๆรู้จักกันก็น่าจะเป็น Fantasy Frontier นั่นเองนะครับ ก็เกมนี้นะครับ จะกลับมาเปิดให้บริการอีกแล้วนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ถูกลิขสิทธิ์นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> คือกลับมาเปิดเซิร์ฟไทยกี่ครั้ง ผมก็กลับไปเล่นทุกครั้งนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นความชอบเนาะโอเค ก็น่าจะประมาณนั้น เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับว่าควรจะเตรียมตัวอย่างไรดีนะครับ ก่อนที่เซิร์ฟเวอร์จะเปิดนะครับ แล้วก็ต้องทำอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่จะรับของรางวัลตอนที่เราเล่นในช่วง CBT นะครับ เพื่อที่เราจะได้รับตอนมันเปิดจริงอะเนาะเพราะว่าเขามีกิจกรรมสมัครล่วงหน้าเล่นตอน CBT ได้ของอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีพวกแชร์เพจอะไรอย่างงี้เขาจะแจกของนะ ซึ่งผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าเปิดครั้งนี้นะครับแอดมินหรือว่า GM อะไรของเขาของผู้พัฒนาเซิร์ฟเวอร์เนี้ยเขาจะแจกของเยอะแค่ไหน เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ตอนเกมมันเปิด โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูอย่างแรกกันก่อนนะครับ
TOURU SEN
โอเคนะครับ เรามาดูเรื่องแรกที่สำคัญที่สุดของเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับ คือเรื่องของอาชีพนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมเล่นบนเซิร์ฟเวอร์ Steam เนี่ยมันมีทั้งหมด 17 อาชีพนะครับผมก็จะมีอาชีพเยอะเลย เดี๋ยวผมเข้าไปอธิบายแยกคลิปแล้วกัน คลิปนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ก็เท่าที่เห็นนะครับ จะมี Lancer นะครับผมเป็นอาชีพทวนหรืออาชีพหอกที่เข้ามาใหม่นะแล้วก็มีอาชีพกีตาร์นะครับ ที่ว่าเซิร์ฟเนี้ยเขาจะนำเข้ามาด้วยนะครับ ก็จะมี Star Caller นะครับ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจ เห็นเขาประกาศว่ามีอาชีพมาใหม่ 4 อาชีพ จะมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพแส้นะครับผมไออาชีพแส้เนี่ยแหละ ผมจะเล่นมุกโซ่แส้กุญแจมือก็ไม่ใช่ <laughs> โอเค คงไม่ขำกัน โอเคนะครับ อีกอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพแส้ แต่ตอนนี้อาชีพแส้ยังไม่มีในเซิร์ฟเวอร์ Steam นะครับ ผมก็เลยให้เพื่อนๆพาเพื่อนๆมาดูไม่ได้นะครับ นี่เลยนะครับ เท่าที่เห็นคือมีหอกนะครับ Lancer กีตาร์แล้วก็ Star Caller นะครับ เป็นอาชีพ magic เนาะ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เห็นว่าเขาประกาศไว้ก็คือเมื่อเพื่อนๆสมัครตัวละครหรือว่าไม่ใช่สมัครตัวละครผมพูดผิด เมื่อเพื่อนๆสร้าง character นะครับ หรือสร้างตัวละครนะครับ ก็สามารถเลือกอวตารฟรีได้เลยนะครับ มันเป็นชุดนะครับ มันน่าจะเหมือนในเซิร์ฟ Steam ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน สมมุติผมจะสร้างตัวหอกนะครับ ตัวทวนสักตัวหนึ่ง เรามาดูครับ นี่เลย มันจะมี costume นะครับ costume setting อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ นี่เลย มันสามารถเลือกได้เลยนะฮะ เซิร์ฟ Steam คือเราเลือกแบบไหนในเกมได้แบบนั้นเลยนะครับ ซึ่งปกติชุดนี้ถ้าเราเล่นเซิร์ฟเมื่อปีที่แล้วนะครับ มันจะให้เติมนะครับ ซึ่งเติมแพงด้วยเนาะ ชุดหนึ่งนี้ก็หลายร้อยอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเหมือนมันจะแจกแล้วนะครับ ตอนนี้ แต่ผมยังไม่รู้นะว่าเซิร์ฟที่เขาจะมาเปิดเขาจะแจกเหมือน Steam เลยหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูตอนที่เขาประกาศอ่ะ เขาใช้รูปคล้ายๆกันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดูนะครับ นี่เลยก็ประมาณนี้ ส่วนผู้หญิงก็แจกเหมือนกันนะครับ แจกส่วนหัวนะครับ แล้วก็ส่วนชุดนั่นเอง ไม่แจกส่วนหลังนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ชุด มีชุดกิโมโนด้วยนะครับ กิโมโน ชุดนักเรียนนะครับ แล้วก็ชุดนอน ชุดเมดนะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นชุดแนวสาวน้อยเวทมนต์นะครับ <laughs> ไอชุดหนึ่งนี่เป็นชุดนักรบเลยนะครับ นักรบหญิง โอเค ส่วนชุดก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องอาชีพเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยอธิบายที่หลังนะครับ อาชีพต่างๆนานานะ เพราะว่าอาชีพมันเยอะ ผมคงจะต้องทำคลิปแยกนะ ซึ่งผมก็เล่นเกือบทุกอาชีพแล้วนะ คือผมเล่นตั้งแต่นี่เลยนะครับ เล่นหมดแล้วนะครับ ยันอาชีพนินจานะครับ เซิร์ฟเมื่อปีที่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บกันมั่งดีกว่านะครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะสำหรับเซิร์ฟที่จะเปิดให้เราเล่นในเร็วๆนี้นะครับผม ไปกันเลย โอเคครับ ก่อนเข้าเซิร์ฟเรามาดู เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ก่อนไปดูหน้าเว็บ เรามาดูหน้าเพจกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ เพจก็คนกดไลค์เกือบ 2,000 แล้วนะ แล้วก็ยอดลงทะเบียนล่วงหน้าผมเห็น นี่ครับ ตอนนี้มีคนลงทะเบียนล่วงหน้าเกิน 5,000 คนแล้ว มันจะได้ของด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเว็บอีกทีนะครับ ซึ่งเกมจะเปิดให้ CBT ในวันที่ 12 ป่ะ เดี๋ยวผมหาเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ไหนวะ เหมือนเขาโพสต์ไว้เมื่อวันก่อน เฮ้ย <laughs> อ๋อ นี่ผมหาไม่เจอ นี่นะครับ Close Beta หรือว่าทดสอบระบบในวันที่ 12 มีนานะครับผม น่าจะเวลา 6 โมงนะครับ โอเค นี่มีอาชีพแทรกเข้ามาด้วยนะ ฟาดพับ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 เลยนะครับผม โอเค เราไปดูเว็บกัน นี่เลยนะครับผม ในเว็บเขาก็จะประกาศนะครับ กิจกรรมนะครับผมไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแจกของกิจกรรมสมัครล่วงหน้านะครับ แล้วก็กิจกรรมไลค์แชร์อะไรอย่างนี้ แล้วก็เพื่อนๆเข้ามาดูกันได้นะครับ เราไปดูกิจกรรมลงทะเบียนก่อนเลยดีกว่านะครับ กิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ เพียงแค่เพื่อนๆสมัครล่วงหน้านะครับ เพื่อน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  <laughs> ลิ้นพันขออภัย เพื่อนๆจะได้ไอเทมดังนี้นะครับ มี HP Potion นะครับ หรือว่า Healing Potion 20 ขวด ใช้เพิ่มเลือด 5% ทุกๆ 5 วินะครับ มีใบชุบด้วย 5 ใบนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าใบใหญ่นะครับ 20 สล็อตนะครับ ได้ 1 ชิ้นเลยนะครับ ซึ่งอันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าช่วงแรกนี่กระเป๋าเต็มบ่อยนะครับ ขี้เกียจเคลียร์ของ ต่อมานะครับเป็น 7 Day XP Crystal นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นของที่ไว้กดใช้ เมื่อกดใช้เนี่ยมันจะอยู่ 7 วันนะครับ เมื่อเพื่อนๆกดใช้แล้ว เพื่อนๆจะได้ EXP ที่ได้รับจากการฆ่ามอนสเตอร์ตาม map อะไรพวกนี้เพิ่มขึ้น 20% นะครับ ส่วนต่อมามี Snow Trader นะครับ Twilight Unicorn ซึ่งอันนี้เขาแจกเซิร์ฟที่แล้วก็แจกเหมือนกันนะครับ เอาไว้ขี่นั่นเองเป็นสัตว์ขี่นะครับ เอาไว้ขี่ทำ quest เนาะจะได้ไวๆ 2-3 วันเวล 60 แล้วอะไรเงี้ย <laughs> โอเคต่อมานะครับ อันนี้เราไปที่กิจกรรม CBT ตอนอะไรกูว่าก่อน <laughs> โอเค กิจกรรม CBT นะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้าร่วม CBT หรือช่วง closed beta หรือว่าช่วงทดสอบระบบเนี่ย แล้วเล่นนะครับ เก็บเวลจนถึงเลเวล 55 ขึ้นไปตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้รับรางวัลทั้งหมดดังนี้เลยครับ อันแรกนะครับคือฉายานะครับ ฉายาผู้พิชิตไกอานะครับ จะบวกคุณสมบัติ HP 100 เลยนะครับ เป็น status ถาวรนะครับ แล้วอันต่อมาเป็น Cozy Bear Earmuff นะครับผมเป็นหูฟังน้องหมีนั่นเองนะครับ เป็นหูฟังส้มด้วยนะครับ ซึ่ง All Stat อันนี้ค่อนข้างแจ๋วเลยนะครับ แจกด้วย โอเค ต่อมาก็เป็นการ์ด Critical เป็นการ์ดเอาไว้ยัด flare นะครับ ต่อมาอันนี้ดีมากสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเติมและอยากเวลไวก็ต้องทำกิจกรรมนี้เลย ซึ่งมันจะได้ Guardian Spirit นะครับ of Gaia มาด้วย ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ มันทำให้เรากำจัด monster EXP จาก quest แล้วก็มี drop rate ด้วยนะครับ ซึ่งเวลาเราใช้เนี่ยมันจะอยู่ 7 วันเหมือนกับอันเมื่อกี้เลยนะครับ อันก่อนนั้นเนี้ยเนาะ ซึ่งอันเนี้ยมันดีมาก มันดีตรงที่เวลาเพื่อนๆทำ quest อะไรเงี้ย แล้วเราได้รับ EXP จาก quest มานะครับ มันจะบวกด้วยนะครับ 25% สมมติเพื่อนๆได้ quest 50,000 ได้ EXP จาก quest 50,000 มันจะบวกขึ้นไปเป็น 75,000 อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งทำให้เราทำ quest แล้วได้ EXP เยอะนะครับสำหรับคนที่มี คือถ้าวัดกันเนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีกับคนที่มีเนี่ยทำ quest หมดแล้วยันเวล 50 เหมือนกันเลย แต่ว่าอีกคนนึงนะครับ จะได้เวลมากกว่านั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาที่กุญแจมนต์อสูรอันนี้ไม่สำคัญช่างแม่ง <laughs> เป็นกล่องโง่ๆนะครับ เปิดแล้วได้เศษกุญแจ ต้องเปิดหลายกล่องนะครับ เพื่อที่จะได้มนต์อสูรมาเล่นหรือว่าสัตว์อัญเชิญอะไรประมาณนั้นนะเนาะ โอเค ต่อมาเราดูที่กิจกรรม นี่เลย อันนี้เป็นกิจกรรมที่เพื่อนๆ เวลาลงทะเบียนครบตามยอดเขาจะแจกของนะครับ ซึ่ง 2,500 ID เมื่อสมัครครบ 2,500 ID นะครับ ก็จะแจกตัวนี้เลย Trainer Club นะครับ เป็นอะไรที่เอาไว้เพิ่ม EXP เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เคยใช้นะครับ แล้วก็แจก Droplet นะครับ อันนี้กี่ชิ้น 5 ชิ้นนะครับ โอเค เอาไว้เก็บไว้ใช้ข้างหลังนะเนี่ยผมแนะนำเลย แรกๆไม่ต้องใช้หรอก ไม่รู้จะ drop อะไรนะครับ เอาไว้ drop อาวุธหลังๆดีกว่าเนาะ โอเค ต่อมาตอนนี้นะครับ นี่แล้วเราได้ 5,000 ID แล้วนะครับ จะได้ใบตีบวกนะครับ 5 ชิ้น บวกอาวุธกับบวกชุดอย่างละ 5 ชิ้นนะ อันนี้ก็เอาไว้ตีของช่วงเลเวลสัก 60 แล้วกันนะครับ แรกๆอย่าเพิ่งไม่ต้องใช้มัน เก็บไว้ดีกว่า แรกๆอ่ะ นี่เลย 10,000 ID ยังไม่ถึงนะครับ เขาก็จะแจกเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วก็มีใบเพิ่ม drop นะครับ drop บอส drop อะไรก็ว่าไป มี อันนี้คืออะไรวะ costume อ๋อ น้ำยาสุ่ม option นะครับ ไว้สุ่มแฟร์ส้มอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เหมือนเดิมกล่องไกอา เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่กล่องไกอา อันนี้เป็นกล่องชุดไกอานะครับ มันจะเป็นกล่องชุดที่บวก EP 20% อันนี้ดีนะ ใช้ยัน 60 ได้เลยนะครับ โอเค ต่อมาเป็นกุญแจนะครับ อันนี้เราได้กุญแจเลย เป็นเฮล่านะครับ อ่านถูกวะ ใช่ เมื่อกดใช้จะปลดผนึกอสูรเฮล่านะครับ ทันทีเราจะได้อสูรมาใช้เลย1ตัวนะครับ เป็นกุญแจเลย ไม่ใช่เศษกุญแจนั่นเอง แล้วเราก็จะได้ใบตีบวก อันนี้มาด้วยนะครับ ใบการันตีตีบวก โอเค ก็เท่านี้นะครับสำหรับกิจกรรมมีอะไรเพิ่มอีกไหม นี่เลยมีอีกอันหนึ่งคือ Like and Share นั่นเอง คือถ้าเพื่อนๆไป Like and Share ใน Facebook เนี่ยก็จะได้ของนะครับ ประมาณนี้เลย แต่ว่ามันสุ่มอะเนาะ มันไม่ได้สุ่มเยอะนะ คนมันแล้วแต่คนโชคดีอะ ก็จะได้รับไปนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่เปิดขายที่หลังด้วยเนาะ คือถ้าใครได้ไปนี่คือแบบเป็น rare item เลยนะครับ น่ารักด้วยเนาะ โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับเกม Fantasy Frontier นะครับ ถ้าเขาเปิด CBT เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูอีกที เดี๋ยวผมจะมาเดินเก็บ quest ให้ดูด้วย ตั้งแต่เลเวล1ถึง55 เลยนะครับ เพราะว่าบางคนวิ่งเก็บ quest แล้วงงๆ ติดๆขัดๆตรงไหนอะไรเงี้ย ผมจะวิ่งตั้งแต่เลเวล1ยันเลเวล5ให้ดูเลยนะครับ ไม่รู้ว่าใช้เวลานานแค่ไหน คลิปมันอาจจะนานมาก ก็เอาไว้ดูกันอีกทีนะครับ ว่าต้องแบ่ง part แบ่งอะไรไหม โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันนะครับสำหรับเกม Fantasy Frontier นะครับ ฝากกดใช้ <laughs> ขอไป ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรคอมเมนต์ปรึกษากันมาได้นะครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย
レムが見ているスバルくんのこと、スバルくんがどれだけ知っているんですか。英雄なんです。わからなかった世界で助けに来てくれたこと、でも姉様を逃がすために魔獣に立ち向かっていってくれたこと、一番欲しかった言葉を一番言って欲しかった時に一番言って欲しかった人が言ってくれたこと。